สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศ สำหรับมื้อนี้ก็สบายดีตอนสายๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้ไทเฮาก็อั่น หากะมาแต่อั่นหาหน่อไม้แล้วก็ไปขุดมันเนาะพี่น้องกับสาวนวล แต่ว่าอั่น มาแล้วไทเฮาก็มานาเลยเนาะพี่น้อง ก็มากินตำอยู่นาเนาะ พากันมากิน ตำข้าวปุ้น พากันมากินตำข้าวปุ้นอยู่นาเนาะพี่น้อง กะขุดมันก็บ่ได้ดอกเนาะ สาวนวลเพิ่นได้ คือว่าห้าหกโหนี่ล่ะ สาวคำได้สองโหเนาะพี่น้อง แล้วก็หน่อไม้ก็สามหน่อสาวคำ มันแดดหลายพี่น้อง มัน อันนั้นหน่อไม้ก็หาบ่ได้เนาะ มันบ่ออกอะไรก็ มันแดดกะเดาะ ขนาดอันกาเฮาก็ยังแห้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาปะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง หรือว่าอันอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นขนมจีนเนาะ โดยแล้วก็สิอั่น มื้อนี้สิให้สาวนวลตำสู่กินเนาะพี่น้องเพิ่นก็ เพราะว่าเฮามานาแล้วเด้
สบายดีพี่น้อง มาได้กินตำข้าวปุ้นนำกัน
เพิ่นสิเป็นคนตำข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้ เพราะว่าเฮามาแต่หาหน่อไม้หาอั่น มันก็บ่ได้เนาะ ก็เลยพากันออกมาเล่นอยู่นามาเฝ้ากาเลยหั้นนะ กับสาวละน้อย มาเลยมาลงมือเลยเฮ็ดอันตำข้าวปุ้น ครกสะเต็มไว้เรียบร้อยแล้ว อืม ปลาแดกกะ อืม ครกกะล้างแล้วดอก มะเผ็ด มีบ่หั้น
อืม
แล้วก็ ข้าวปุ้นอันนี้เนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นซื้อข้าวปุ้นเก้าพันกีบเนาะอันนี้ ซื้อข้าวปุ้นอันมาโละเอาหั้นนะ เฮาโละอยู่เรือนแล้วจะได้มาตำอยู่นาเนาะพี่น้องนี่ เก้าพัน
ฮ้อน
ปลาแดก ปลาแดกก็กระปุกหนึ่งสิบพันนี่เนาะพี่น้อง
แพงก็ได้อยู่ดอก ให้ยันแต่มันบ่แซ่บ
อืม
เออ
ขั้นตอนซื้อแป้งนัวอ้าลืมเลยได้เกินนะ มื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้อง ตอนตอนที่เราไปขุดมันนะบีแดดไปเลยได้ มาสายๆมาแล้ว บ่ายโมงแล้วหลุดแดด ยังบ่ทันได้กินข้าวเนาะ ก็เลยซื้อข้าวปุ้นมาตำแถวกะ มะนาวก็คือว่ามีแล้วแหละ อืมใส่เกลือ ขั้นตอนตำ เผ็ดหลายเติบเลยเนาะข้าวปุ้นหลายเติบได้
อืม เป๊ะ ที่ที่แบบนี้ค่ะ
หลังจากตำแจ่วและแล้วก็มาเสิร์ฟปลาแดะเนาะวันนี้ก็ ปลาแดะเสิร์ฟ นี่กลิ่นหอมมาแล้ว <laughs> ชิโร่
พอแล้วจ้ะ
ก็เอาข้าวปุ้นหลายเติบเลยล่ะ อืมโอเค เดมะนาวกะ
อืม
คันคันมันเต็มโคกเขาก็สลาวใส่กระโตกเอาเนาะนู่น อีเมะจักไปทางเลยแล้วยามแม่นเราไปลิ้นอีเมะน่ะ
เสียงมาเปิดกัน
อืม
คมเนี่ย
เอามะนาวนี่จักไปเหลือเนาะ มันมันเยอะแห้วเนาะ
อืม
ปานเอาไปกะนุ่มๆมะนาวแห้ว
โอ้ยสรุป
ห้าพันก็น้อยน้อยสองนี่
อืม เงินสวรรค์หน่วย สามหน่วยห้าพัน หน่วยกับวิเยอะได้ซ้ำนี่ใช่ไหม
อืม แพงเนาะ
แม่ก็น้อยๆ
เออ
พอแต่น้ำมะนาว
อืม
อืม
นี่ข้าวปุ้นเฮากับพี่น้อง
บ่ล้างบ่นี่
เออเอา
บ่ล้าง
เทาะน้ำเส้นนี้ก็ได้โน่นอย่ามัน
ฮะ
เออเทาะใส่ถุงยางนี่เลยน้ำอย่ามันน้ำมันแห้งแล้วมันตำมันสิอันนั้นเด้ ให้มันเป๊ะๆจังน้อยหั่นอืม เพราะว่า มันแห้งได้แล้วเนาะ โละมาแต่เฮือน ตำพัดเดี๋ยวมันมีเฮากันกับเครื่องปรุงเฮา เฮาบ่ล้างน้ำพัดอืม อืม อันนั้นกิน
มันเต็มในครกนี่
เต็มบ่
อืม
เทาะมาซินี่ละ สามผัดสามโฮได้อยู่เทงชามตัวเฮาตำชุดก่อนมันโฮ ตำใส่กระโตกอ่ะ แบบเฮาเอาโบ่งเฮาขะล่นขะล่นขะล่นอืมเอาเสื้อกระโตกเฮาเพราะว่า สามผัด มันโฮมีได้เอาสามมาเลย สามเฮาตำตอนก่อน มีแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียวเนาะ จังนั้นก็ไปเซ็งแล้วเนาะนางโน่นก็
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็
วันที่หก
อ่าวันที่สิบสามนี่แหล้วเนาะไปนะ
อืม
อืม คันเครื่องอันปรุงมันน้อยก็ตำซื้ออีได้โน่น
อืม
คือว่าเบิ่งข้าวปุ้นซื้อหลายแต่แท้
เครื่องปรุงน้อยพอ
ตำซื้ออีสิบ่ อืมคือน้อยแต่แท้
น้อย <laughs>
อืม ยังมันไม่โทรนะ แมงวันกะวึงๆแล้วมันโน่ พี่น้อง
ที่ระบบเพชรมาเบิ่ง
อืมตำซื้ออีเสละ เครื่องปรุงบ่พอสำหรับพี่น้องอันนี้ เฮาสิอันอันนั้นใหม่เนาะเพราะว่าข้าวปุ้นหลายๆหั้นนะ ก็เลยสิได้ตำแจ่วเสื้อใหม่อีก เอาแซ่บๆเนาะมื้อนี้ มื้อหน้าเราจั่งสิตำให้สาวนวลกิน มื้อนี้ให้เพิ่นตำให้กินก่อน เอาเครื่องปรุงมาเสิร์ฟอีกรอบสองพี่น้อง ขลุ่นขลุ่นเนาะโคกน้อยเด้
อืม
อย่ามัน เหลือโคกว่ะ อ่ะเหลือแท้แล้วนู่น
อืม
มันซื้อกันนี่ก้อนอยู่นี่เนาะ โคกเทม เอาโป่งขลุ่นขึ้นละแซ่บอยู่ดอกมัน
อืม
เบิ่งคือมีสีสันขึ้นแล้ว เด้พี่น้องตัวนี้ก็ตำแล้วเรียบร้อยแล้ว มาซีมเบิ่งก่อนซีมแม่โนน
ชิมแล้ว
อืมแซ่บ แซ่บแบบเดี๋ยวแม่โค คนตำเนาะ มาเด้อพี่น้องกินน้ำเดียวเด้อบัดนี้ ไปนั่งกินทางเลยค่ะ
ได้แล้ว
เอาสาดมาบ่เนาะหรือว่าไงเลย พี่น้องกินน้ำเดียวตอนนี้กำลังสิลงมือ มามา
บ่จักเลยตอน
หืม
ตอนมันยาว
อืม แซ่บเนาะแซ่บอยู่โนโน่ฮะ
อืม
แบบพอดีโน่ แซ่บอยู่บ่ละน้อย น้องน้องสาวลาสาวโนน สาวละน้อย น้องลาเพิ่น กินกับผัก กินกับผักก็แซ่บเลย ละน้อยอีลาเนี่ยมาทางนี้น้อยๆนึงเออโอเค อืม จะได้เข้ากองนำกันหมดสามคน มาเด้อพี่น้อง กำลังกิน เอาใส่มือ เข้าหัวผ่านเนาะ เผ็ดเนาะ
อืมเผ็ด
มากินกัน กับตำมะฮุ่งกับเผ็ดอ่ะ
กับตำบักหุ่งแซ่บอยู่
หืม อิ่มแล้ว มาเด้อพี่น้องกินน้ำเดียว ทั้งอื่นเนื้อข้าวปุ้นแซ่บ
อืม
ตำหุ่งกับพี่หม้ออีกแล้ว
อืม
หิว
ผักบัวละพาตำบักหุ่ง
กับผักอันผักเสริมอีกนะเด้
อืม
ผักเสริมอีกก็แซ่บ อืมเนื้อข้าวปุ้นน่ะหอมเข้ากันเลย
อืม เนื้อกระปุ้นเท่ากับพันกระปุ้น
มื้อนั้นตำเผ็ดกว่านี้เนาะ
อืม
มากินกับข้าวแป๊บ
อยู่เฮิน มันมาไปธนาคาร อืม
ผู้เลิกก็ย่าหมดแล้วเนาะพี่น้อง อันตำข้าวปุ้นก็กินมีเมิดซ้ำ เพราะว่ากินสามคนหนึ่งเนาะก็เลยบ่เมิด ผู้เลิกก็อิ่มหมดแล้ว สำหรับอันกินตำข้าวปุ้นมื้อนี้ก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง สาวนวลเพิ่นตำสู่กินกะ แต่ว่าอันแต่กินบ่เมิดพี่น้อง เพราะว่ามันกินบ่หลายคนหั้นนะ ตำกะ แต่ว่าเพิ่นก็ตำแซ่บอยู่ สำหรับคลิปนี้สาวคำกะสิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อๆไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย